อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตัง อภิวาเทม ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้ามสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ หันธมยังพุทธสะภควโตปุพพาคะนะมการันเจวะ พุทธานุสิสตินยันจะโกรมาสานะโมตัสสะภควโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อรหโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัส